สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Idol Live TPOP นะครับ เป็นเทปที่ 27 แล้วนะฮะ คือกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ย ผมเองมาเฉพาะกิจมาก วันนี้วันจันทร์ใช่วันนี้วันจันทร์ ผมก็ลืมเลยว่าวันนี้ผมมีรายการอยู่ แล้วก็ วันนี้เนี่ยเรามีศิลปินเนาะต้องเรียกว่ามีศิลปินนะครับ จากWarner Music เนาะนะครับ คือเป็น ค่ายจาก Dime Recording นะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดเนี่ยก็คือแปมนะครับกำลังจะมีผลงานใหม่ก็คือไม่ใช่ดิ ต้องเรียกว่ามีเพลงแล้ว ล่าสุดก็คือ Do You Ever นะครับ Do You Ever เนี่ยเป็นเพลงหนึ่งที่น่าสนใจมากครับท่านผู้ฟัง ผมอยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เข้ามาฟังเพลงนี้มากๆเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ก็วันนี้แปมมาแล้วนะฮะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแปมครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องถามแปม
สวัสดีค่ะ
ต้องถามแปมเลยครับ เนี่ยที่มาที่ไปของเพลง Do You Ever มันมาจากไหนอะแปม
มาจากการที่ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เสียงแบบสะท้อนนิดหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
มาจากไหนไม่รู้ <chuckles> โอเคค่ะ ก็มาจากการที่ เราอยากจะเล่าเรื่องอีกมุมหนึ่งเวลาที่คนเลิกกันแล้วรู้สึกว่า เรายินดีกับเขานะ แต่ว่าในอีกความรู้สึกหนึ่งลึกๆแล้วอะเราก็ยังคงอยากจะถามเขาว่ามันมีบางโมเมนต์ไหมที่เขายังคิดถึงเราอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนใหม่ไปแล้ว หรือมีความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นเพลง Do You Ever เป็นคำถามที่แบบได้แต่เก็บไว้กับตัวเอง <chuckles>
น่าสนใจมากคือปกติแล้วเนี่ยแปมก็จะออกเพลงในแนวลักษณะคือเป็น dance ใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้นี่ก็จะออกยังเป็น dance เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าครับรอบนี้
รอบนี้เพลงไม่ได้ถือว่าเป็น dance ค่ะแต่ว่าก็เป็นเพลงป๊อป สไตล์ R&B ละกันคือเป็นมีความผสมป๊อป R&B อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความเป็น medium slow ประมาณหนึ่งแต่ว่ายังมีจังหวะอยู่ยังมี groove อยู่ให้แบบรู้สึก โยกโยกได้เป็นเพลงเศร้าที่แบบยังโยกโยกได้อยู่ ประมาณนี้ดีกว่าแต่ว่าก็จะไม่ได้ dance เพราะว่าใน MV เราก็ไม่ได้ dance เหมือนกันค่ะ
น่าสนใจมากเพราะปกติเอง
พอดีว่าอ่ะอย่าลืม unmute ค่ะ <laughs> mute เสียงไว้โอเค
ได้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยแปมเองเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการออกเพลงในลักษณะแนว dance เนาะซึ่งแนว dance เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้เพราะว่าแปมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เต้นเก่งมากผมกล้าพูดเลยนะฮะหลายๆคนก็น่าจะได้เห็น
ขอบคุณค่ะ
นะฮะว่าแปมเองมีโชว์
<chuckles>
performance พอสมควรเลยนะฮะต้องเรียกอย่างนั้นนะครับต้องถามที่มาที่ไปฮะในเรื่องของเวลาในการทำงานของเพลงนี้ครับว่า นานไหมครับแปมกว่าจะได้เพลงนี้มาครับ
นานไหมก็ประมาณ2เดือนประมาณ2เดือนได้ค่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นเวลาปกติที่เราทำเพลงอยู่แล้วเนาะประมาณนี้ ก็จะมีหลาย session หน่อยเหมือนจะเจอกันหลาย session เพราะว่าจะต้องเหมือน develop เพลงให้ ไปในรูปแบบที่เราอยากให้ มันเป็นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รวมๆแล้วตั้งแต่ demo แรก ไปจน Mix Master เนี่ยก็คืออยู่ประมาณแค่2เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง อืม สนุกดีค่ะ
ต้องเรียกว่าอย่างที่บอกครับกว่าจะได้เพลงแต่ละเพลงออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าแบบ หลายๆคนก็น่าจะเห็นนะว่าแปมเองเนี่ยต้องทำงานหนักอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่า เพลงที่แปมออกมาในแต่ละทีนี่คุณภาพทั้งนั้นต้องเรียกอย่างนั้นดีกว่าครับ อยากให้แปมนะฮะเล่าถึงเบื้องหลังของ MV เพลงนี้นิดนึงครับแปม
ค่ะ ก็เบื้องหลัง MV เพลงนี้เดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าเราอะได้ ผู้กำกับ ของเพลงนี้เนี่ยคือพี่แพนนะคะ Lady Goodman ก็มีการติดต่อมาพูดคุยกันอยากจะ ให้ MV ออกมาเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยพี่แพนก็มาขาย Storyboard ให้แล้วก็ หลังจากนั้นก็ develop กันมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งออกมาเป็นแบบที่เห็นนะคะ ก็จริงๆเพลงนี้ความตั้งใจคือนั่นแหละเราไม่ได้จะมีเต้นเหมือนที่ผ่านๆมาดังนั้นเราก็อยากที่จะเล่าในมุมของความรู้สึกหรือว่าเรื่องราว ความสัมพันธ์หญิงชายมากขึ้นให้มันสอดคล้องกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยภาพก็เลยออกมาเป็นแบบที่มีความแฟชั่นนิดนึงแต่ว่าก็เล่าในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ค่ะ ประมาณนี้
อืม ต้องเรียกว่าเพลงนี้นี่ ผมเอาจริงๆนะผมฟังครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย ใช่เลยครับมันใช่แปมเลยนะฮะปกติแล้วเราฟังแปมในลักษณะมีเรื่องการแดนซ์เนาะหรือแม้กระทั่งแบบในเรื่องของ
<chuckles>
เพลง performance ต่างๆแล้วเรารู้สึกว่า เนี่ยแหละคือใช่แปมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแปมเองก็มันมีผลงาน Toxic หรือแม้กระทั่งเพลงอื่นๆที่แปมเองได้ออกซิงเกิลมานะครับก็กระแสตอบรับเนี่ยน่าจะดีพอสมควรฮะต้องถาม ผลการตอบรับของเพลงนี้เลยครับแปมว่าเป็นยังไงบ้างครับกับผลงานเพลงนี้
ค่ะก็คือส่วนตัวแปมก็ happy กับผลงานเพลงนี้มากๆเลยนะคะก็จริงๆเราปล่อยออกไปปุ๊บเนี่ยก็มี เขาเรียกว่า feedback 2แบบแล้วกันก็จะมีแฟนคลับที่แบบ เอ้ยดีใจจังได้ฟังเพลงประมาณนี้จากแปมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็อีกฝั่งนึงอาจจะแบบเฮ้ย ชอบเพลงที่เป็นแนวแดนซ์ไปเลยมากกว่าก็มี2รูปแบบค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ จริงๆแล้วสำหรับแปมคิดว่าหลายๆคนก็ดู ชอบอะไรที่มันแตกต่างของเราแบบนี้บ้างเหมือนกันนะ ใช่แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการที่เราจะเหมือนแบบ พุชเพลงให้คนได้ฟังมากขึ้นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆรอดู feedback ที่แบบมากกว่านี้อยู่ว่าโอเคมันจะเป็นในทางไหน <chuckles>
ต้องเรียกว่าอย่างที่บอกเนาะเพราะว่าอย่างเพลงในกระแสเนี่ยนะครับอย่างเพลงนี้เนี่ยถ้าเราลองฟังดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมากคืออยากให้ทุกคนได้เข้าไปฟังดูเลยว่าเฮ้ยเพลงเนี้ย เหมาะสมกับตัวแปมมากแค่ไหนคือเราไม่อยาก spoil ดีกว่าต้องเรียกว่าอยากให้ไปฟัง
<chuckles>
ต้องเรียกว่าอยากให้ไปฟังเองแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ ไปฟังกัน
แต่ละเพลงเนี่ยนะครับที่แปมออกมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกอย่าง Toxic เองหรือเพลงต่างๆที่แปมออกมาเองเนี่ยเชื่อว่าศิลปินคนนี้เนี่ยคุณภาพ ต้องเรียกว่าคุณภาพจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ จะออกแนวแดนซ์ก็ได้อย่างเพลงนี้ก็เป็นเพลงช้าๆเนาะ ต้องเรียกว่าเพลงช้าๆใช่
<chuckles> อืม
ซึ่งเป็นเพลงที่ผมเชื่อว่านะครับทุกท่านก็อยากให้ไปลองฟังดูครับซึ่ง อย่างที่บอกครับว่ามันมีทุกช่องทางเนาะที่เราสามารถเข้าไปฟังได้นะครับ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า
อืม
นะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกช่องทาง
ฝากด้วยค่ะ
อืมก็
<chuckles>
<chuckles> อะอยากให้แปม พูดถึงการฝากผลงานเลยครับแล้วก็รวมถึงธุรกิจครับ
โอเคค่ะ ก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดนี้ก่อนเลยนะคะ เพลง Do You Ever ตอนนี้เราปล่อยแล้ว อย่างที่บอกอยากให้เข้าไปลองฟังกันดูใน YouTube ก็ปล่อย MV แล้วใน Streaming ก็ฟังได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เราน่าจะได้ทำ Live Session กันกับ Dumb Recordings นะคะ ยังไงก็ฝากด้วย น่าจะมีได้ชมกันแบบช่วงปลายๆปีนี้ แล้วก็ ฝากร้านด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจอยู่ 2 อย่างนะคะ ก็มีร้านเทียนหอม เราขายออนไลน์กับใน Shopee ชื่อร้าน Cly Thailand นะคะ สามารถเข้าไปตามกันได้ ไปกดสั่งซื้อกันได้ใน Instagram หรือว่า Shopee ก็ได้นะ Cly_Thailand นะคะ แล้วก็ฝากร้านอีกร้านหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้เพิ่งจะแบบกลับมาเปิดได้ชื่อร้าน Beauty Bar นะคะ อยู่ที่ ตึกเอทองหล่อชั้น1นะคะ ก็ไปทำขนตาไปทำสวยกันได้นะคะ ตอนนี้กลับมาเปิดปกติแล้วค่ะ แล้วก็ฝากผลงานใน ภายภาคหน้าในอนาคตด้วยค่ะ เพลงใหม่ๆในปีหน้าค่ะ
ถ้าใครอยากติดตาม ต้องเรียกว่าในเรื่องของผลงานเนาะก็ตามค่ายเลยครับผมไอ้นี่ไว้ให้แล้วนะฮะก็คือ Dumb Recording เนาะแล้วก็
ค่ะ
IG ก็คือเนี่ยฮะแปมเปอร์แปมนะฮะก็กด
ใช่ค่ะ
follow IG แปมไว้เลยนะฮะเผื่อจะได้แบบติดตามผลงานอะไรต่างๆฮะซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า เอาจริงๆเนาะถ้าเราเห็นแปมเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า แปมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ออกซิงเกิลน่าจะบ่อยมากๆครับในปีนี้ นะครับ ในปีนี้เพราะว่า
ใช่ 3 เพลงค่ะ
เพลง เพลงอยากให้แป
<chuckles>
มพูดถึงนี่นิดนึงครับ ที่ไปออก T-Pop อะครับเพลงนี้ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ล่าสุดไปออก T-Pop เราเตรียมไป 2 เพลงเลย เพราะว่าตอน Boyfriend เนี่ยมันยังมีเหตุการณ์ที่แบบยังไม่สามารถทำให้เราไปโชว์ได้ค่ะ ก็เลยรอบนี้ก็เลยเอาไป 2 เพลงเลย ก็คือ Boyfriend กับ Do You Ever ก็ เรียกว่าสนุกค่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นเวทีมานานด้วย ก็ มีทั้งความสนุกความตื่นเต้น แล้วก็ ทุกคนก็เต็มที่มากๆ ทีมงานเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็เลย สิ่งที่ออกมาค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบแฮปปี้มากๆเลย ทั้งเรื่องแบบ แสงสีเสียงเวทีที่ Workpoint จัดให้อะไรเงี้ย ก็ ออกมาเป็นแบบที่เราแบบ โอ้ สวยจังเลย รู้สึกว่า มันส่งเพลงของเรา มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่ายมากๆก็ยังไงฝากเข้าไปดูกันได้ใน T-POP Stage Show นะคะตอนนี้เขาก็ลงคลิปแล้ว มี2เพลงนะคะเข้าไปดูกันได้ค่ะ
ต้องเรียกว่าเอาง่ายๆว่าใครที่อยาก support แปมเนาะ ก็เมื่อไม่กี่วันก็เพิ่งไปต้องเรียกว่าเป็นT-Pop Stage นะครับ ใครที่อยากดูโชว์ performance ของแปมแบบ ทั้ง2เพลงเลยก็ น่าจะมีอยู่ใน T-Pop Stage แล้วเนาะใช่ไหมแปม
ใช่ค่ะมีปล่อยแล้วเรียบร้อย
ก็ ต้องเรียกว่า วันนี้ครับก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นสัมภาษณ์สั้นๆนะฮะง่ายๆดีนะฮะซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นเทปที่ หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นนะครับว่าแปมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ มืออาชีพมากๆในเรื่องของผลงานแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของผลงานก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าแปมเองเนี่ยนะครับก็ได้ ออกผลงานแล้วคุณภาพจริงๆครับต้องเรียกอย่างนั้นดีกว่านะครับขอบคุณคุณแปมมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็Idol Live TPOP ครับมา จันทร์นะฮะแล้วก็อังคารนะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับก็เวลา อาจจะมีเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ้างนะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะคุยกับEP ของแปมเนี่ยนะครับเนี่ยฮะแฮชแท็กไปเลยนะฮะว่า Idol Live TPOP นะฮะ จริงๆแฮชแท็กคุยกันได้เลยนะครับไม่ใช่ แฮชแท็กคุยกันได้เลยนะฮะนี่คือเพจของเรานะฮะ Gurugunza 24นี่สามารถคุยกันได้เลยแล้วก็ ใครที่อยากจะ คุยถึงแปมนะฮะในแฮชแท็กรายการนี้ก็สามารถคุยได้เลยนะฮะว่าเฮ้ยเห็นผลงานแปมแล้วเป็นไงบ้างนะครับแปมอาจจะได้มาอ่านนะฮะทุกท่านนะฮะ
ใช่ <chuckles>
แปมอาจจะมาอ่าน นอนนะครับ ก็
แอบส่องเดี๋ยวจะแอบส่องดูค่ะ
ต้องเรียกว่าแปมอาจจะแอบส่องมาแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ ได้เข้ามาฟังนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับก็เวลาอาจจะเปลี่ยนไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ได้เข้ามาชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ